Test ซี ที ซี ที แบบมี feedback นะครับ อันนี้จะมี feedback ตัวไม่มี feedback เดี๋ยวจะทำคลิป test ให้ดูนะครับ เป็นแกน หกสิบหกนะ หกสิบหกคูณยี่สิบสอง ใช้ MOSFET สองตัวนะครับ ตัวนี้ไม่เกี่ยวนะ ตัวนี้ไม่เกี่ยว ใช้แค่ตัวนี้กับตัวนี้ อ่า ถ้ามี Zener สิบสอง โวลต์ใส่คอมก็ดีนะครับ ขนานกับ R ตัวเนี้ย ขนานกับ R ตัวนี้เลย คอมไป ก็จะทนขึ้นนะครับ แล้วก็ MOSFET จะตายยากด้วย อันนี้มา test ที่ ห้าร้อย วัตต์